ทรงแสดงอริยธรรมสี่ ครั้งนั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนุ่งแล้วทรงถือบาตรและจีวรเข้าไปยังเมืองเวสาลีเพื่อบิณฑบาต เสด็จเที่ยวบิณฑบาตในเมืองเวสาลีแล้ว เวลาปัจฉาภัต เสด็จกลับจากบิณฑบาต ทอดพระเนตรเมืองเวสาลีเป็นนาคาวโลกแล้วรับสั่งกาท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์การเห็นเมืองเวสาลีของตถาคตครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มาไปกันเถิดอานนท์ เราจักไปบ้านบัณฑุคาม ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จถึงบ้านบัณฑุคามแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณบ้านบัณฑุคามนั้น ณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดธรรมสี่ประการเราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกระนานอย่างนี้สี่ประการเป็นไฉน เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดศีลอันเป็นอริยะ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนาน เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดสมาธิอันเป็นอริยะ ปัญญาอันเป็นอริยะ วิมุตติอันเป็นอริยะ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราได้รู้แจ้งแทงตลอดศีลอันเป็นอริยะ สมาธิอันเป็นอริยะ ปัญญาอันเป็นอริยะ วิมุตติอันเป็นอริยะแล้ว ตัณหาในภพเราถอนเสียแล้ว ตัณหาอันจะนำไปสู่ภพสิ้นแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สุคตศาสดา ครั้นได้ตรัสวยกรภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ธรรมเหล่านี้คือ ศีลสมาธิปัญญาและวิมุตติอันยอดเยี่ยม อันพระโคดมผู้มียศตรัสรู้แล้วดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายเพื่อความรู้ยิ่ง พระศาสดาผู้กระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์มีพระจักษุ ปรินิพพานแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณบ้านบัณฑุคามนั้น ทรงกระทำธรรมมีคาถานี้แหละเป็นอันมากแก่ภิกษุทั้งหลายว่า อย่างนี้ศีล อย่างนี้สมาธิ อย่างนี้ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้ว ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ จิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะโดยชอบคือกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ว่าด้วยมหาประเทศสี่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ตามความพอพระทัยในบ้านบัณฑุคามแล้ว ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า มาไปกันเถิดอานนท์ เราจะไปยังบ้านหัตถีคาม อัมพคาม ชัมพุคามและโภคนคร ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จถึงโภคนครแล้ว ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณอานันทเจดีย์ในโภคนครนั้น ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงมหาประเทศสี่เหล่านั้น พวกเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส ข้อนี้ข้าพเจ้าได้ฟังมาได้รับมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ดังนี้ พวกเธอไม่พึงชื่นชม ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น ครั้นแล้วพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ถ้าสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรไม่ได้ เทียบเคียงในพระวินัยไม่ได้ พึงถึงความตกลงใจข้อนี้ว่า นี้มิใช่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และภิกษุนี้จำมาผิดแล้ว ดังนั้นพวกเธอพึงทิ้งคำกล่าวนั้นเสีย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรได้ เทียบเคียงในพระสูตรได้ พึงถึงความตกลงในข้อนั้นว่า นี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และภิกษุนี้จำมาถูกต้องแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงทรงจำมหาประเทศข้อที่หนึ่งนี้ไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า สงฆ์พร้อมทั้งพระเถระ พร้อมทั้งป่าโมกข์อยู่ในอาวาสโน้น ข้าพเจ้าได้ฟังมา ได้รับมาเฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ดังนี้ พวกเธอไม่พึงชื่นชม ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น ครั้นแล้วพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรไม่ได้ ลงในพระวินัยไม่ได้ พึงถึงความตกลงในข้อนี้ว่า นี้ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และภิกษุนั้นจำมาผิดแล้ว ดังนั้นพวกเธอพึงทิ้งคำกล่าวนั้นเสีย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรได้ เทียบเคียงในพระวินัยได้ พึงถึงความตกลงในข้อหนึ่งว่า นี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และภิกษุสงฆ์นั้นจำมาถูกต้องแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงทรงจำมหาประเทศข้อที่สองนี้ไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นเถระมากรูปอยู่ในอาวาสโน้นเป็นพหูสูต มีอาคมอันมาถึงแล้วเป็นผู้ทรงธรรม ทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้ฟังมา ได้รับมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่า นี้เป็นธรรม นี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ดังนี้ พวกเธอไม่พึงชื่นชม ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น ครั้นแล้วพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรไม่ได้ ลงในพระวินัยไม่ได้ พึงถึงความตกลงข้อนี้ว่า นี้ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และพระเถระเหล่านั้นจำมาผิดแล้วดังนั้นพวกเธอพึงทิ้งคำนั้นเสีย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรได้ เทียบเคียงในพระวินัยได้ พึงถึงความตกลงในข้อนี้ว่า นี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และพระเถระเหล่านั้นจำมาถูกต้องแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอพึงทรงจำมหาประเทศข้อที่3นี้ไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นเถระอยู่ในอาวาสโน้นเป็นพหูสูต มีอาคมอันมาถึงแล้วเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้ฟังมาได้รับมาเฉพาะหน้าพระเถระนั้นว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ดังนี้ พวกเธอไม่พึงชื่นชม ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น ครั้นแล้วพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรไม่ได้ ลงในพระวินัยไม่ได้ พึงถึงความตกลงในข้อนี้ว่า นี้ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และพระเถระนั้นจำมาผิดแล้ว ดังนั้นพวกเธอพึงทิ้งคำกล่าวนั้นเสีย ถ้าเมื่อสอบสวนในพระสูตรเทียบเคียงในพระวินัย ลงในพระสูตรได้ เทียบเคียงในพระวินัยได้ พึงถึงความตกลงในข้อนี้ว่า นี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแน่นอน และพระเถระนั้นนำมาถูกต้องแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ พึงทรงจำมหาประเทศข้อที่สี่นี้ไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงทรงจำมหาประเทศสี่เหล่านี้ไว้ ฉะนี้แล ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณอนันทเจดีย์ในโภคนครนั้น ทรงกระทำธรรมมีกถานี้แหละเป็นอันมากแก่พวกภิกษุว่า อย่างนี้ศีล อย่างนี้สมาธิ อย่างนี้ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ จิตอันปัญญาอบรมแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะโดยชอบ คือ กามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ